สวัสดีครับ ผมอาจารย์จินดา อาจารย์ประจำแผนกช่างยนต์ วันนี้จะมาสอนวิชาเทคโนโลยียานยนต์สมัยใหม่ ติดตามรับชมพร้อมกันครับ ในวันนี้เราจะมาศึกษากันในเรื่องหน้าที่และหลักการทำงานของ INVERTER นะครับ ตัวอย่างแรกคือ INVERTER ในรถ Toyota Prius INVERTER จะทำหน้าที่คือ แปลงไฟกระแสตรงจากแบตเตอรี่ไฟแรงดันสูง ให้เป็นไฟกระแสสลับแบบ 3 เฟส เพื่อส่งไปยังมอเตอร์ MG2 และในขณะเดียวกัน ถ้าหากชะลอความเร็ว ไฟจาก MG2 ที่ผลิตขึ้นมาเป็นกระแสสลับ จะมาผ่าน INVERTER เพื่อทำการแปลงให้เป็นไฟกระแสตรง เพื่อบรรจุเข้าไฟที่แบตเตอรี่ ส่วนประกอบของ INVERTER 1. MG ECU ซึ่งจะทำหน้าที่ควบคุมการทำงานของ INVERTER และคอนเวอร์เตอร์ 2. INVERTER จะทำหน้าที่คือ แปลงไฟกระแสตรงให้เป็นไฟกระแสสลับแบบ 3 เฟส เพื่อส่งไปยังมอเตอร์ 3. Boost Converter Boost Converter จะทำหน้าที่เพิ่มแรงดันไฟจาก 201.6 โวลต์ เพิ่มขึ้นไปสูงสุด 650 โวลต์ เพื่อส่งไปยัง INVERTER ในการขับเคลื่อนมอเตอร์ขับเคลื่อน และ DC DC Converter อุปกรณ์ที่ 4 จะทำหน้าที่แปลงไฟแรงดันสูง ให้เป็นไฟ 14 โวลต์ เพื่อทำการชาร์จเข้าสู่แบตเตอรี่เสริม ถัดมาจะเป็นส่วนของ INVERTER ในรถ Toyota Camry Hybrid ครับ INVERTER ในรถยนต์ Toyota Camry Hybrid ส่วนประกอบคือ 1. MG ECU 2. Inverter 3. Boost Converter 4. DC DC Converter ซึ่งหน้าที่และหลักการทำงานจะเหมือนกันกับใน Toyota Prius แต่จะแตกต่างกันตรงที่ แรงดันไฟใน Toyota Prius จะมีแรงดันไฟอยู่ที่ 201.6 โวลต์ แปลงให้เป็นไฟ 650 โวลต์ แต่ใน Toyota Camry จะมีแรงดันไฟอยู่ที่ 244.8 โวลต์ แปลงให้เป็นไฟ 650 โวลต์ ต่อมาเป็นไดอะแกรมการทำงานของระบบ ไฟจากแบตเตอรี่ ซึ่งเป็นไฟกระแสตรงแรงดันสูง จะถูกจ่ายลงมายังชุด INVERTER และคอนเวอร์เตอร์ เข้าไปยังส่วนประกอบแรกได้แก่ Boost Converter ซึ่ง Boost Converter จะทำหน้าที่แปลงแรงดันไฟจาก 201.6 โวลต์ในรถ Toyota Prius ให้เป็นแรงดันไฟ 650 โวลต์กระแสตรง หลังจากนั้นจะส่งไฟ 650 โวลต์ไปยัง INVERTER เพื่อให้ INVERTER แปลงไฟ 650 โวลต์กระแสตรง ให้เป็นไฟ 650 โวลต์กระแสสลับแบบ 3 เฟส และส่งไปยังมอเตอร์ MG2 และไฟจากแบตเตอรี่จะส่งมายัง DC-DC Converter เพื่อทำการแปลงแรงดันไฟจาก 201.6 โวลต์ให้เหลือเพียง 14 โวลต์ เพื่อทำการชาร์จเข้าสู่แบตเตอรี่เสริม และไฟจากแบตเตอรี่แรงดันสูง จะถูกส่งต่อไปยังคอมเพรสเซอร์แอร์ซึ่งมี INVERTER และ converter อยู่ภายในตัวเอง ซึ่ง MG ECU จะเป็นตัวควบคุมการทำงาน ไม่ว่าจะเป็นการแปลงแรงดันไฟ หรือการเพิ่มแรงดันไฟ ให้มีแรงดันเพิ่มขึ้น เพื่อส่งไปยังมอเตอร์ และนี่คือหน้าที่และหลักการทำงานของ INVERTER ขอจบการสอนไว้เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดีครับ